ปลายปีแบบนี้นะครับใกล้ถึงปีใหม่แล้วบางคนอาจจะหาแท็บเล็ตนะครับซื้อเป็นของขวัญหรือว่าเปลี่ยนแทนรุ่นเก่านะครับผมวันนี้เราก็มีแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งนะครับจากแบรนด์ที่หลายคนคุ้นชื่อกันดีนะครับอย่าง Honor นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เขามีแท็บเล็ตวางขายแล้วครับกับตัว HONor Pad X เก้า ครับซึ่งสเปคที่จัดมาครับต้องบอกว่าตัวนี้โคตรคุ้มรุ่นหนึ่งเลยครับเพราะว่าตั้งแต่หน้าจอ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยคมชัดระดับ สอง เค พร้อมกับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับแถมลำโพงยังใส่มาจุกๆถึง หก ตัวนะครับผมในราคาแค่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สบายดีทุกคนนะครับพัดและเราทีม droidsans นะครับผมวันนี้ก็จะมีแท็บเล็ตรุ่นใหม่นะครับผมที่เพิ่งจะวางขายไปจากแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นชื่อกันดีอย่าง Honor นะครับแต่ว่าจะคุ้นในฝั่งของมือถือสมาร์ทโฟนซะมากกว่าครับเพราะว่าทาง Honor นะครับเพิ่งจะมาลุยตลาดแท็บเล็ตในบ้านเราช่วงปีนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการผลิตแท็บเล็ตวางขายที่จีนแล้วก็ขายดีอยู่แล้วด้วยสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ HONor Pad X เก้า ก็มาพร้อมกับบอดี้นะครับที่ต้องบอกว่างานประกอบวัสดุเนี่ยถือว่าดีงามนะครับผมเพราะว่าเป็นบอดี้โลหะนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเครื่องนั้นมีความบางเพียงแค่ หกจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น ในขณะที่น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กรัมโดยเรื่องของการออกแบบนะครับดีไซน์แล้วก็วาง layout นะครับส่วนของกล้องหลังก็เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าเป็นกล้องคู่มานะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับผมเป็นกล้องมาตัวเดียวแต่จริงๆแล้วเป็นกล้องเดี่ยวนะครับผมแต่ว่าช่องข้างๆกันเนี่ยก็จะมีความกับว่าเป็น เอ ไอ Camera ส่วนการวาง layout ตำแหน่งต่างๆนะครับของตัวเครื่องอย่างเช่นตำแหน่งของกล้องหน้าสำหรับการประชุมออนไลน์หรือว่าใช้พวกวิดีโอคอลนะครับก็มีการจัดวางไว้ในแนวยาวนะครับเพื่อเอาไว้ใช้แบบตั้งโต๊ะประมาณนี้สำหรับการประชุมออนไลน์นะครับแล้วก็ส่วนของพอร์ตต่างๆนั้นก็จะถูกจัดวางไว้ด้านล่างนะครับก็คือพอร์ต Type C นะครับผมช่องลำโพงสองตัวส่วนลำโพงอีกสองตัวก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมโดยจะมีตำแหน่งของปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปรับเพิ่มลดเสียงเนี่ยอยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องกรณีที่เราวางตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับหรือว่าใช้งานสองมือประมาณนี้ ส่วนด้านล่างก็จะมีถาดซิมนะครับผมนั่นแสดงว่าตัว HONor Pad X เก้า เนี่ยสามารถใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้เพราะตัวเครื่องมีแอปโทรศัพท์หรือแอป phone นะครับผมทำให้เราสามารถโทรเข้าออกจากตัวแท็บเล็ตได้เลยในช่องถาดซิมยังสามารถใส่ microSD เพิ่มความจุได้ด้วยนะครับเหมือนส่วนของ panel นะครับหรือว่าตัวหน้าจอกันบ้างรุ่นนี้อย่างที่บอกครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมเรียกว่าจอใหญ่สะใจเหมือนกันแล้วก็รองรับความละเอียดที่ สอง เค คือ สองพัน คูณกับ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล โดยเราสามารถเลือกใช้งานแท็บเล็ตนะครับในมุมไหนทิศทางไหนก็ได้เพราะว่าตัวหน้าจอนั้นมันสามารถจะหมุนได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับหรือก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีการถือตัวเครื่องผิดฝั่งผิดข้างนะครับเพราะว่าหยิบเครื่องขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับผมส่วนของตัวหน้าจอก็จะหมุนตามไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าหยิบจากมุมไหนก็พร้อมใช้งานได้ทันทีในส่วนของ Panel ก็เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผมเรื่องของการแสดงผลสีสันโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของมุมมองภาพก็กว้างนะครับไม่ได้เจอการว่ามองข้างๆเฉียงๆแล้วจอมันจะเหลือบหรือว่าสีมันจะจืดลงไป ในส่วน refresh rate นะครับตัวนี้ก็สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับผมเราสามารถจะเลือกเปิด หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถเลือกใช้งานในโหมด Dynamic นะครับเพื่อให้ตัวระบบนั้นสามารถปรับ refresh rate ได้โดยอัตโนมัติ นอกจาก refresh rate แล้วนะครับก็ยังมีส่วนของพวก e-book mode นะครับหรือพวก Eye Comfort เอาไว้ช่วยให้แบบเวลาใช้งานแท็บเล็ตนานๆแล้วไม่เมื่อยล้าสายตาครับมีทั้งส่วนที่ช่วยปรับลดแสงสีฟ้าครับผมแล้วก็ปรับเรื่องของอุณหภูมิสีของหน้าจอให้ดูแล้วมันสบายตามากขึ้นนะครับจะมีส่วนของโหมดที่เป็น Sleep Health อะไรแบบนี้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดเป็น e-book mode ก็คือเน้นความสบายตาไปเลย ก็จะมีการปรับเป็นลักษณะของ monochrome นะครับเป็นโทนขาวดำประมาณนี้ ส่วนใครที่เป็นสายรับชมคอนเทนต์นะครับสตรีมมิ่งต่างๆ รุ่นนี้ครับรองรับเรื่องของ วาย วาย แอล หนึ่ง นะครับหมายความว่าสามารถถอดรหัสพวก Netflix Streaming เนี่ยเป็นระดับแบบ Full เอช ดี ได้ครับรับชมได้แบบเต็มจอเต็มความละเอียดระดับ สอง เค ซึ่งตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะมันควรจะขยับความละเอียดขึ้นไประดับแบบ สอง เค สี่ เค ได้เลยไหมนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าจะติดในเรื่องของตัวชิปเซตนะครับผมที่ตัว Snapdragon หกแปดห้า เนี่ยมารองรับการถอดรหัสพวกวิดีโอสุดที่ Full เอช ดี ครับแต่จากที่ลองทดสอบดูนะครับเอาจริง Full เอช ดี กับจอตัวนี้นะครับ panel มันคมแล้วก็ละเอียดอยู่แล้วนะครับบอกตรงว่าความละเอียดแบบนี้ก็เกินพอแล้วครับ ดูดิ ส่วนลำโพง หก ตัวรอบทิศทางครับอันนี้บอกเลยว่ามิติของเสียงตอนที่ดูพวกหนังแบบแอคชั่นแอคชั่นนะครับแบบว่ามีเสียงบินจากซ้ายไปขวาเสียงรถยนต์เสียงการชนกระแทกพวกนี้นะครับเรียกว่าทิศทางของเสียงนะครับมาตามภาพเลยโดยตำแหน่งของลำโพงนะครับก็คืออยู่ด้านข้างจอนะครับฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาสองแล้วก็ด้านล่างมีอีกสองจุดนะครับผมซึ่งโดยปกติกับลำโพงพวกแท็บเล็ตนะครับเราเปิดมาก็ต้องประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะดังกระหึ่มเลยแหละแต่ว่าสำหรับตัวของ Honor Pad X เก้า ครับอันนี้เปิดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดังระเบิดระเบ้อแล้วครับแต่ถ้าเกิดอยากให้มันแบบโหกระหึ่มดังแบบลั่นบ้านก็สามารถทำได้ครับก็ปรับไปเลย แปดสิบ เก้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้บอกเลยว่าเปิดที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ถือแบบนี้ดูไม่ไหวแล้วมันดังจริงๆอาจต้องแบบหาที่วางแล้วอะมันดังมากๆ ส่วนมิติเสียงเวลามาฟังเพลงนะครับผมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เสียงเบสก็แอบจะบางไปนิดนึงหรือการฟังเพลงความละเอียดสูงนะครับผ่านพวกระบบไร้สายแบบ แอล แด ซี เนี่ยก็สามารถใช้งานพวกหูฟังไร้สายกับ Honor Pad X เก้า ได้นะครับโดยส่วนตัวซอฟต์แวร์เรื่องของเสียงนะครับผมยังมีระบบ auto ที่จะมีการปรับลักษณะของเสียง Equalizer ตามคอนเทนต์ต่างๆนะครับโดยสามารถจะเลือกในโหมด ทรี ดี Audio นะครับเพื่อปรับให้เสียงรอบทิศทางมีความ surround มากขึ้นถ้าตัวเสียงแบบ Natural ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับเน้นเสียงแบบ Standard มากที่สุด แล้วก็ยังมีระบบที่เราสามารถจะเลือกปรับ Equalizer ได้เองด้วย ส่วนใครที่เอาตัวของแท็บเล็ตนะครับไปใช้ในการประชุมหรือเรียนออนไลน์นะครับ Honor Pad X เก้า ก็จะมีระบบ เอ ไอ อย่างตัวของ Vocal Enhancement นะครับผมช่วยปรับเรื่องของเสียงพูด หรือว่าเสียงคนนั้นให้มีความชัดเจนและก็ดังมากขึ้น แม้อีกฝ่ายหนึ่งจะพูดเบาหรือว่ามีเสียงรบกวนรอบข้างก็ตาม โดยตัวระบบของ Honor Pad X เก้า นะครับผมอันนี้ก็มาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับครอบทับด้วยตัวของ Magic โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางฝั่ง Honor เองก็พัฒนาเรื่องของการใช้งานพวกฟีเจอร์ Multitasking ออกมาได้ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ โดยเมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถจะแตะที่ปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเลือกแบ่งหน้าจอนะครับ นี่เป็นจอซ้ายจอขวาได้ หลังจากนั้นก็สามารถจะเลือกเปิดแอปอีกอันหนึ่งขึ้นมาใช้งานคู่กันแบบ Multitasking ได้เลยนะครับ เปิดอะไรดี อ่าลองเปิดไฟล์ปั๊บ นี่ครับ ชึบแล้วก็สามารถจะปรับ resize นะครับ ส่วนของอัตราส่วนแอปพลิเคชัน แล้วก็หน้าจอได้แบบนี้ รวมถึงสามารถเปิดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นแบบหน้าต่างลอยหรือ floating window ได้ด้วย โดยสามารถเรียกตัว shortcut ขึ้นมานะครับ จากการสไลด์หน้าจอด้านข้างเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเพิ่มปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าต่างลอยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะปรับให้เป็นหน้าต่างซ้ายหรือขวาไปเลย ก็สามารถจะเลือกกดแล้วก็ให้มันมาแทนที่ได้เลยนะครับโดยเราสามารถจะเลือกใช้งานได้ สี่ แอปพร้อมกันนะครับ โดยการแบ่งหน้าจอซ้ายขวา เสร็จแล้วก็เปิดหน้าต่างลอยเพิ่มอีก สอง อัน รวมเป็น สี่ แอปพลิเคชันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนซื้อแท็บเล็ตไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เองหรือว่าไปให้ลูกให้หลานใช้ก็ตามนะครับ ก็จะมีเรื่องของสันทนาการการเล่นเกมมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ พวกเกม casual ทั่วไปนะครับสบายๆสำหรับตัวของ Honor Pad X เก้า อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวชิปเซ็ตนั้นเป็น Snapdragon หกแปดห้า ครับ ซึ่งตัวชิป Snapdragon หกแปดห้า นะครับผมรองรับเทคโนโลยี สี่จี เพราะฉะนั้นแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่ซิมไปแล้วใช้งานโทรเข้าออกหรือว่าการใช้เครือข่าย ก็รองรับที่เครือข่าย สี่จี นะครับ ในส่วนของ แรม นั้นก็คือเป็น แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับ มาพร้อมกับตัว แรม Turbo สามารถจะเลือกตีบวก เอา memory ตัวเครื่องมาปรับเป็น แรม เพิ่มเติมได้อีก สาม กิกะไบต์ ครับ รวมสุดจะเป็น เจ็ด กิกะไบต์ แล้วก็หน่วยความจำตัวเครื่องที่ให้มานะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ ส่วนในการเล่นเกมนะครับ อย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดเรื่องของ frame rate หกสิบ ได้นะครับผม แต่เรื่องของการปรับพวกกราฟิกต่างๆจะมีข้อจำกัดบางอย่าง ก็คือบางส่วนปรับได้ที่ Medium Plus อาจจะไม่สามารถเปิดกราฟิกได้สูงสุดในทุกการตั้งค่าหรือว่าการแสดงผลนะครับ ซึ่งจากที่ลองเล่นมาครับ ค่าเฉลี่ย frame rate ตอนที่เล่นก็ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เฟรม ส่วน พับ จี นะครับ อันนี้คืออาจจะเลือกปรับกราฟิกได้แค่ระดับ Smooth แล้วก็ไปที่ frame rate High เท่านั้นนะครับผม แต่พอเป็นโหมดนี้นะครับผมกับหน้าจอที่ใหญ่มากๆ เราก็จะเริ่มเห็นเรื่องของความหยาบในตัวของภาพประมาณหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเลือกปรับกราฟิกสูงเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เรื่องของเฟรมหรือการตอบสนองเนี่ยมันต่ำเกินไป อยู่ได้แค่ smooth เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำให้เลือกเปิดที่กราฟิกระดับ low และไปเลือก frame rate ที่เป็นระดับ High หรือว่า Ultra แทนจะดีกว่า ส่วน Genshin Impact นะครับ ก็ต้องบอกว่า พอเล่นได้ไหมเพราะว่าเราต้องเลือกปรับกราฟิกให้ต่ำสุดนะครับผมเพื่อได้สามารถจะเข้าเกมแล้วก็สามารถจะเล่นได้พอประมาณนะครับผมแต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คิดว่าไม่น่าจะเหมาะนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดไปเลเวลลึกๆหรือว่าไปด่านหลังๆแล้วเนี่ยที่กราฟิกมันเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะไม่รอดแล้วตอนนั้น ส่วนกล้องของ HONOR Pad X9 นะครับผมตัวนี้กล้องหน้าหลังความละเอียดห้าล้านพิกเซลเท่ากัน แต่ว่าตัวหลังเนี่ยจะมี auto focus ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่มีการเลือกซีนอัตโนมัติในการถ่ายภาพนะครับซึ่งจากคุณภาพที่ทดลองถ่ายมานะครับถ้าเกิดว่าแสงโอเคหน่อย ก็ถือว่าพอใช้ถ่ายภาพได้ประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดดูจากเรื่องของพวกเซ็นเซอร์และความละเอียดคมชัดของภาพที่ได้แล้วนะครับก็น่าจะเหมาะกับการใช้ถ่ายทั่วไปมากกว่าถ่ายรูปสวยๆมาแชร์กัน ส่วนตัวกล้องหน้าก็เหมือนกับจะเน้นไปเรื่องของการที่เอามาใช้เพื่อในการวิดีโอคอลซะมากกว่า อีกจุดหนึ่งที่ประทับใจนะครับของตัว HONOR Pad X9 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับความจุ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับซึ่งสามารถใช้งานนะครับต่อเนื่องได้ยาวๆนะครับเจ็ดชั่วโมงกว่าๆแบตก็ยังไม่หมดนะครับผมเราเน้นไปที่การเล่นโซเชียลนะครับแล้วก็เปิดพวกเกมทั่วไปเล่นบ้างเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีการแบบดู Netflix ดู YouTube แล้วก็ฟัง Spotify นะครับผมซึ่งหลังจากที่ test ไป เจ็ด ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ยังเหลือถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเรื่องของความเร็วในการชาร์จอันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องแท็บเล็ตเองรองรับการชาร์จไวสุดแค่ สิบ วัตต์ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการจะชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยเนี่ยอาจใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆเลยครับเพราะว่าจากที่ทดลอง test เนี่ยตอนนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วครับโดยรวมนะครับถือว่า HONOR Pad X เก้า นะครับก็เป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ครับสีสันสวยงามคมชัดนะครับผมที่สามารถใช้งาน multitasking ได้ แล้วก็รับชมพวกซีรีส์สตรีมมิ่งนี่โอเคมากๆเลย เพราะว่าได้ลำโพงระเบิดระเบ้อจุใจถึง หก ตัวนะครับมิติของเสียงทิศทางตอนดูหนังก็ถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่สามารถใช้งานได้ยาวนานแบบโหคุณเปิดหน้าจอค้างไว้ เจ็ด ชั่วโมง แบตก็ยังไม่หมด แถมตัวเครื่องยังบางและเบานะครับแถมยังสามารถใส่ซิมนะครับเพื่อใช้งานเรื่องของ สี่จี ได้ต่อ Data ได้ตลอดเวลา แล้วก็ยังสามารถใช้โทรเข้าออกได้ด้วย แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของสายเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเกมที่แบบกราฟิกโหดๆหน่อยเนี่ยอาจต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าเราไม่สามารถจะเลือกเปิดกราฟิกที่ความละเอียดสูงบนแท็บเล็ตรุ่นนี้ได้ จากข้อจำกัดทั้งเรื่องของตัวชิปเซตเองนะครับ Snapdragon หกแปดห้า แล้วก็ RAM ที่มีอยู่ สี่ กิกะไบต์โดย HONOR Pad X เก้า นะครับผมก็จะเริ่มวางขาย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับผมที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่แหละ ซึ่งตัวเครื่องจะมีเพียงสีเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นสีเทา Space Gray ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาสเปคเดียวด้วยคือ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ไปใช้งานกัน โดยสามารถไปหาซื้อได้นะครับ ตามร้านค้าชั้นนำพวก Banana ที จี J-Mart ผมแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ด้วย หรือเกิดใครมีคำถามตรงไหนข้อสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมาช่วยตอบให้นะฮะวันนี้ผมพัฒน์และทีมงาน droidsans ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ